มาตรงเดิม ปึ๊บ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 โอ้โอ้ เออเอ้าชึบชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้ เราลองกลับมาใช้ slow อีกรอบ รอบนี้คือแบบ แทบค้างไปเลย เอาโคตร slow เออ เออ โอ้โห นี่ผมผ่านแล้วทุกคน ว้าว ผมไม่ได้ใช้ debug สูตรโกงสูตรโกงอะไรจริงๆนะ เอา ว้าวทุกคน ตอนนี้เลือดผมปกติจริงๆ ผ่านแล้ว ไม่ได้ใช้สูตรโกงเลยนะเนี่ย ไหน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  ต่อไปคืออะไร ดูดิ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้